ดีนะครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Yodlamai นะครับ ก็มีโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ วันนี้เราก็มีมาแนะนำทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ โอเคครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ ไปที่แป้นพิมพ์ได้เลย โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย True ตัวแรกนะครับ ให้เรากดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย True จำนวนทั้งสิ้นสองจิกนะครับ เล่นได้หนึ่งวันนะครับ ใครไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลย เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สองกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามสามแปดศูนย์หกสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ระยะการใช้งานคือเจ็ดวันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กดไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลย เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สามกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามแปดขอโทษทีนะครับสามสามนะครับแปดศูนย์หกนะครับอ่าให้ทุกคนนะครับกดตามนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตทั้งสิ้นสองจิกนะครับ ใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลย เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่สี่กันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันห้าสามสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ระยะการใช้งานคือหนึ่งเดือนนะครับ ใครไม่ทันนะครับ ก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลย เรามาดูนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย True ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้งานได้สองจิกนะครับ เล่นได้หนึ่งเดือนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมด ห้า ตัวในวันนี้นะครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ เกิดว่าใครนะครับที่อ่าสมัครไม่ได้นะครับ หรือว่าอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีทั้งได้และไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่ได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ